ห้า เทคนิคลดอาการท้องอืด หนึ่ง หลีกเลี่ยงอาหารที่แพ้ อันนี้นะคะจะเป็นกลุ่มเขาเรียกว่าแพ้อาหารแฝง ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะแพ้กลุ่มผลิตภัณฑ์จากนมวัว กลูเตน และก็คาเฟอีนนะคะ ถ้าอยากรู้ละเอียดละเอียดเนี่ยก็คือไปตรวจที่โรงพยาบาลได้ สอง เพิ่มการทานไฟเบอร์นะคะ ทั้งจากผักสดผลไม้ รวมถึงอาหารต่างๆที่เพิ่มโปรไบโอติก หรือจะกินเป็นโปรไบโอติกแบบอาหารเสริมก็ได้ สาม คือการมีสติตอนกินข้าวนะคะ ค่อยๆเคี้ยวช้าๆ คำหนึ่งเนี่ยเคี้ยวอยู่ที่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ครั้ง ก็จะเป็นการช่วยย่อยอาหารนะคะ ก่อนที่อาหารเนี่ยจะลงไปถึงกระเพาะและลำไส้ค่ะ สี่ นะคะ ก็คือการเลือกทานอาหารเบาๆตอนเย็น เพราะว่าในช่วงมื้อเย็นเนี่ยหรือเริ่มดึกๆไปอะร่างกายเราก็จะย่อยไม่ค่อยได้ดีมากนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปทานอาหารหนักเนี่ย โอกาสที่จะมีเสี่ยงเรื่องของท้องอืดก็จะยิ่งมากขึ้น สุดท้ายนะคะก็คือการดื่มน้ำให้เพียงพอค่ะ เพราะการดื่มน้ำเนี่ยจะช่วยย่อยอาหารและเผาผลาญไขมัน ป้องกันปัญหาท้องอืดได้ค่ะ